สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nuttha Srijaiwong ค่ะ เลขที่ สิบเจ็ด ชั้นม ห้าทับสองค่ะ เรียนสายการเรียนศิลป์พละศึกษาค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เกี่ยวกับอาการกล้ามเนื้ออักเสบหรือกล้ามเนื้อฉีกขาดค่ะ สาเหตุอาการของกล้ามเนื้ออักเสบหรือฉีกขาดนะคะ ก็จะมีสาม สามอย่างหลักๆด้วยกันนะคะ คือหนึ่งค่ะ ไม่อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายนะคะสองค่ะ มีความยืดหยุ่นร่างกายไม่เพียงพอค่ะ และสามนะคะ มีการใช้งานกล้ามเนื้อที่หนักเกินไปค่ะ กล้ามเนื้อฉีกขาดนะคะ ส่วนมากจะรักษาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คือการปฐมพยาบาลที่เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยการใช้ถุงน้ำแข็งประคบ และจัดให้บริเวณที่มีอาการปวดอยู่ในท่าที่สบาย จากนั้นจึงใช้การประคบร้อนเมื่อกล้ามเนื้อเริ่มดีขึ้น หรือความรุนแรงเริ่มบรรเทาลงแล้วนะคะ การใช้ความประคบร้อนตั้งแต่แรกนะคะ เริ่มทำให้อาการบวมและความเจ็บปวดรุนแรงมากกว่าเดิมได้ค่ะ หรือการรักษาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการใช้สูตร พี อาร์ ไอ ซี อี นะคะ ซึ่งประกอบด้วยการปกป้องค่ะ คือ protection ค่ะ สองค่ะ คือการพักค่ะ rest ค่ะ สาม น้ำแข็งนะคะ ice ค่ะ สี่นะคะ คือการรัดค่ะ compression ค่ะ และห้านะคะ การยกสูงค่ะ elevation ค่ะ P นะคะ คือการปกป้องค่ะ หรือ protection นะคะ เป็นการปกป้องกล้ามเนื้อฉีกไม่ให้เกิดการบาดเจ็บอีกต่อไปค่ะ สองค่ะ คือการพักนะคะ rest ค่ะ ให้บริเวณที่เกิดการบาดเจ็บได้พักหรือหลีกเลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อนั้นสัก สองถึงสาม วันค่ะ สามนะคะ คือน้ำแข็งค่ะ ice ก็คือการประคบน้ำแข็งทันทีหลังจากกล้ามเนื้อได้รับการบาดเจ็บเพื่อลดอาการปวดบวมนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อวันนะคะ สี่นะคะ คือการรัดค่ะ หรือ compression นะคะ สามารถใช้ผ้ารัดได้นะคะ ให้ห่อหุ้มบริเวณที่ได้รับการอาการบาดเจ็บด้วยผ้าพันแผลหรือผ้ายืดนะคะ ได้จนกว่าอาการปวดและบวมจะยุบลงนะคะ แต่อย่ารัดแน่นจนเกินไปนะคะ เนื่องจากอาการอาจจะส่งผลให้การระบบไหลเวียนโลหิตได้ช้าลงค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือ ห้า ค่ะ การยกสูง elevation ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้ยกกล้ามเนื้อบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บให้สูงกว่าระดับหัวใจค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนเล่นจิ้งจก